สวัสดีครับน้องๆเพื่อนๆพี่ๆลูกหลานทั้งหลาย วันนี้ลุงวันจะมาเล่า <laughs> ที่น้องๆชวนลุงวันไปปั่นขึ้นดอยที่กิ่วม่วงที่อำเภอเมืองจังหวัดน่าน น้องๆเขาก็มาชวนเขาก็ไปเขานั่นแหละแต่ กิ่วม่วงนี่ดอยจะยาวมาก ก็สนุกอ่ะแต่ว่าลุงวันก็ไม่ไหวแล้วก็ <laughs> ไปกับน้องๆนั่นแหละแล้วก็มีน้องเข้ามารับ ไปในเมืองไปสตาร์ทที่ข่วงเมืองที่ หน้าวัดภูมินทร์ นัดกับน้องๆไว้ว่าเราจะออกจากเมืองปัวเนี่ยตี 5แล้วก็น้องเขาก็ดีนะเขาก็ มารับ ผู้สูงวัยเนี่ยไล่มาเรื่อยจนกระทั่งมาถึงบ้านลุงวัน แล้วก็ขับไปกันจากน่านจากปัวไปน่านนี่ก็ประมาณสัก60 โล ขับมาไม่นานก็น้องๆเขาขับมาเรื่อยๆเพราะมีจักรยานอยู่หลังรถนะขับเร็วเดี๋ยวกลัวมันจะเป็นอันตรายมันจะหลุด จะล่วงอะไร สักพักหนึ่งก็มาถึงปั๊มกันแวะเข้าปั๊มก่อนเนี่ยเราก็นัดกันน้อยคน น้องที่เขามาก่อนเมื่อคืนนี้เขาก็มาเอาบิฟมาจัดการอะไรแต่อะไรให้เราแล้วลงทะเบียนอะไรแต่มีอะไรให้เราเรียบร้อยล่วงหน้าไปแล้ว อันนี้ปั๊มนี้ก็เป็นปั๊มปตท.ซึ่งเช้าๆไม่ค่อยมีคนนะแต่ว่าพอสายๆโอ้โหคนเยอะมากก็มาถึงตรงข่วงเมืองหน้าวัดภูมินทร์ข่วงนี้จะเป็นข่วงโบราณใหญ่ เอารถลงแล้วก็ยืนคุยกันสักพักหนึ่งนั่นแหละก็รอน้องที่เขาล่วงหน้ามาเมื่อคืนนี้ด้วยไง ก็เอารถลงจัดต่างแต่งรถประกอบรถกันใช่ไหม ก็สนุกนะน้องเขาก็บริการอย่างดีเลยนี่น้องสมโพธนะน้องป้อม ก็เขาจะจัดการอะไรต่อมีอะไรให้เรา ทำอะไรเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปกันหน่อยตรงนี้มันจะตรงข้ามวัด ภูมินทร์นี่จะเป็นไอ้นั่นเป็นในศูนย์การท่องเที่ยวนะก็จะวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนเยอะวันหยุด ไม่เอาถ่ายรูปกันสักหน่อยเป็นธรรมดานะเราไม่รู้จะไปตายวันตายพรุ่งอะไรก็ถ่ายรูปกันเล่นไปอย่างนั้นแหละ ยังไม่7 โมง6 โมงกว่าๆนะเราก็เดินหน้าไปไหว้พระหน้าวัดภูมินทร์ นะก็เป็นสิริมงคลแล้ววัดนี้เป็น ก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะวัดนี้ก็จะเป็นวัดที่เก่าแก่และตรงนี้จะเป็นลานควนเมืองเสาร์อาทิตย์ก็จะมีคนเยอะคนมีเป็นถนนคนเดินแล้วจะมีร้านอาหารอะไรแถวนี้จะเยอะมากนะผู้คนก็จะซื้ออาหารไปกินกันที่ตรงข่วงเมืองข่วงนี่ก็คือลานจะเป็นลานกว้างใหญ่ๆ วัดภูมินทร์นี่จะเป็นวัดเก่าแก่นะอายุกว่า400 ปี นะมีประวัติยาวนานมากตั้งแต่ย้ายเมืองเนี่ยมาที่ตรงเนี้ยวัดนี้เป็นวัดเก่าแก่และสถาปัตยกรรมก็เป็นจตุรทิศ นะ และข้างในก็จะมี Mural Painting ก็คือจะเป็นจิตรกรรมฝาผนังที่เลื่องลือกันว่างั้นเถอะที่ปู่ม่านย่าม่านนั่นแหละนะนี่ตรงนี้ก็จะเป็นลาน แต่ตอนนี้ยังมีคนมาไม่เยอะหรอกนะก็เพราะว่ามันยังเช้าอยู่6 โมงกว่าๆ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดท่องเที่ยวที่เขาชอบเที่ยวมาเซลฟี่กันตรงตู้ไปรษณีย์อะไรเขาก็ทำน่ารักนะการท่องเที่ยวเขาก็โอเคนะตรงนี้ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีร้านขายของตรงนี้เยอะใช่ไหม นะเพราะงั้นเวลาใครมาเที่ยวเมืองน่านนี่ตรงมาเที่ยวตรงนี้กันอย่าลืมเพราะเป็นจุดไฮไลท์ของเมืองเลยแหละของจังหวัดน่าน ระหว่างนี้ก็รอกันนั่นแหละรอน้องที่เขาไปรับบิฟมา
ปัญหาก็คือว่าจะถึงกี่โมงหรือเปล่ายังไม่รู้
ให้เรา นะน้องเขาก็จะจัดการอะไรให้เราเสร็จเรียบร้อยเรามาถึงก็คอยอย่างเดียว แล้วก็ปั่นขึ้นดอย
สวัสดีครับ
โอ้ แล้วก็นี่น้องเขามาอีกคันหนึ่งนะเขาบอกโอ้โหพี่แหมไม่รอกันเลยนะ
ไปเร็ว ฮะ
ก็สนุกกันแหละ ก็แต่ลุงพันธุ์จะปั่นไม่รอดหรอกก็คิดว่าไม่รอดเพราะว่าดอยไปกิ่วม่วงเนี่ยถึงแม้ระยะทางไม่เยอะนะประมาณ20 กิโลแต่มันเป็นดอยยาว นะต้องขาแรงแล้วก็ต้องมีเทคนิคในการปั่นขึ้นดอยด้วยนะอันนี้เป็นน้องตุ๊ดนะเป็นเจ้าของร้านจักรยานที่ปัว เนี่ยตรงนี้ก็เป็นรถ service นะน้องตู่ก็มา service ให้ ก็น่ารักนะเด็กๆเขาน่ารักนะก็คือว่าเขาก็ ดูแลผู้สูงอายุเป็นอย่างดีเหมือนกันใช่ไหมอันนี้ก็ระหว่างนี้ก็รอไป รอจนเดี๋ยวเขาจะเจ้าหน้าที่จะมาเรียกให้รวมตัวกันที่ตรงข่วงเมืองอะไร แต่นักปั่นก็มีพอประมาณนะ ตรง ปีนี้ก็จะเป็น เจ้าภาพจัดในการแข่งขันครั้งนี้ก็จะเป็นน่าน Cycling Club ก็คือ เป็นชมรมจักรยานเมืองน่าน นะก็เรียกว่าเปิดฤดูการท่องเที่ยว ปั่นจักรยานขึ้นดอยกิ่วม่วงก็จะเป็นชื่อเขาก็คือกิ่วม่วง KOM Challenge 2024 ก่อนออกเราก็ถ่ายรูปร่วมกันสักหน่อย อันนี้ลงวันก็ไปแล้ว ก็สนุกกันแหละก็ไอ้ตรงนี้ยังไม่เท่าไหร่แต่ตอนขึ้นดอยนี่คือขึ้นขอตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปรวมตัวกันนั่นอีกฝั่งน้ำฝั่งแม่น้ำนะที่ ภูเพียง ตอนนี้ก็ปั่นในเมืองไปก่อนนะไปจนไปถึงจุดสตาร์ท นะก็ไม่ไกลหรอกก็นี่ปั่นชมเมืองไปด้วยอะไรไปด้วย อันนี้ก็ถึงจุดสตาร์ทกันแล้วนะใครจะซื้อน้ำซื้ออะไรแต่น้ำมี อันนี้ก็ปั่นไปลุงวันก็ไม่ไหวแล้วก็รอรอบเดียวแล้วแหละ <laughs> ไม่ถึงน่าจะไม่ถึง ไม่ถึงครึ่งอ่ะลุงวันปั่นไปนะโอ้โหมันเป็นดอยยาว ก็นั่นแหละก็ ปั่นไป พอเราถูกทิ้งห่างๆมากก็ไม่ไหวถ้าไม่ไหวเราก็ไม่ฝืนเพราะว่าเราก็ปั่นเอาสนุกกันนะไม่ได้ปั่นเอารางวัลเอาอะไรมากมายนะอันนี้ก็น้องๆกันแหละ น้องๆเขายังไหว เสร็จลุงวันจบหมดก๊อกสุดท้ายก็น้องเขาก็ ขี่รถตามหลังนะน้องเขา service ให้แล้วก็ขี่รถตามหลัง แล้วก็มีหลายคนที่ ต้องจูงนะเพราะว่ามันยาวมากแล้วก็บางทีมันเกินกำลังอะแต่นี่ถ้าไม่รู้เทคนิคปั่นนะบางทีเราก็ <laughs> ไปฝืนบางทีเราก็ไม่ไหวก็เอาแต่พอได้เอาแต่พอสนุกนะลุงวันไม่ได้ซีเรียสอะไรว่าโหจะต้องเอารางวัลจะต้องให้ชนะที่หนึ่งอะไรเงี้ย แต่ว่าถือว่าเป็นการออกกำลังกายกับน้องๆเขามาร่วมกิจกรรมกับน้องๆเขานั่นแหละ ก็น้องๆเขาบอกว่าเราก็มาเอาถ้าภาษาเหนือเขามาตอบมือเขาก็คือมาเอามือกันไว้เดี๋ยวเรามีงานปั่นวันที่8ธันวาคมนี้นะเขาน้องๆเขาก็จะไปร่วมปั่นกับเราอันนี้พี่หวังก็ไม่ไหวเหมือนกัน แต่พี่หวังแกจะแข็งแรงแกเป็นทหารเก่า แกก็จะโอ้โหแกสุดละนะหมดก๊อกบอกคือเราก็ตกลงกันนั่นแหละก็คือคุยกันว่าถ้าไม่ไหวก็ขึ้น อันนี้ก็มาถึงที่กิ่วม่วงแล้ว ก็จะเป็นร้านกาแฟใหญ่ ใช่ไหมก็เอารถลง นะเผื่อใครจะปั่นลงไปปัวอะไรเงี้ยก็มีนะน้องๆเขาบางคนเขาก็จะปั่นลง อันนี้น้องตู่ก็จัดการให้ อันนี้นี่ประธานชมรมของเรา อันนี้ก็ตอนนี้ก็ มาถึงนี้ก็ประมาณสัก9 โมงกว่าๆกินข้าวเช้าก็ตรงนี้เขาก็จะมีคูปองให้เรา นะคูปองกินข้าว ก็มีข้าวเขาจัดดีนะ อันนี้เป็นน้ำอมฤตของพวกเรา นะก็กินกันไปเล่นแก้ พอขำๆอย่าไปเอาจริงจังมากมาย อันนี้ก็ วันนี้ก็พักรอพวกนักแข่งขันที่เขายังมาไม่ถึง เพราะว่าแต่น้องๆบางคนเขาก็ ไม่ยอมขึ้นรถนะก็คือเขาก็พยายามจูงแล้วเพื่อจะให้เข้าเส้นชัยบางคนเขาคิดว่าเอาละไหนๆมาแล้วก็ขอไปให้สุด ก็มันมีสองประเภทก็คือประเภทแข่งขันเขาก็มีนะแล้วก็ประเภทที่ ปั่นขำๆเล่นอะไรเงี้ยก็นี่ก็ระวังเราเขามอบรางวัลเขาแจกรางวัลอะไรเงี้ยแล้วก็มีการจับไอ้นั่นเนี่ยนะจับฉลาก ก็รางวัลเขาก็มีไม่เยอะหรอกแต่เขาก็พยายามทำให้มันมีสีสัน นะรางวัลก็ได้ถุงเท้ามาคู่หนึ่ง <laughs> ก็โอเคละ ก็เล่นสนุกสนุกแต่รางวัลก็ไม่ได้มีทุกคน นะอันนี้ก็ได้เวลา เราก็เอาคูปองไปแลกอาหารอาหารเขาก็ทำดีนะ มีอาหารมีผลไม้อาหารใส่กล่องไว้ผลไม้ใส่ถุงไว้แล้วก็มี ของหวานใส่กล่องไว้ให้เรากิน
ดีกว่า นี่กะเพราไข่ดาวเนาะ ฮึบ
อันนี้ลุงวันก็เลือกกิน กะเพราไข่ดาวนะของฮิตยอดโปรดเขาก็ทำฝีมือใช้ได้อันนี้ก็มีแตงโมมีสับปะรดแล้วแต่ว่าใครจะเลือกอะไรก็เอา โอเค แล้วก็มีของหวาน นะลุงวันก็มาเอาของหวานไปกินของหวานก็เป็นอะไรไม่รู้ลุงวันจำไม่ได้แล้ว อ๋อเฉาก๊วย แต่เฉาก๊วยก็กินได้คือกินเล็กๆน้อยๆไป อันนี้ก็นั่งโต๊ะกินกันไปคุยกันไป
ก็ถือว่า
นะ เสร็จแล้วน้องๆเขาก็พา ลุงวันมาเที่ยวที่อ่างน้ำขอนแก่นอันนี้จะอยู่ใน น่าจะอยู่ในเขตอำเภอสันติสุข อันนี้ก็มีคนมาตกปลาอ่างนี้ก็พี่หวังที่แกเป็นทหารเก่าแกเล่าให้ฟังว่า เขามีคนที่ มากลับตัวกลับใจจากเมื่อก่อนนี้ที่ไปร่วมรบกับกลุ่มคอมมิวนิสต์นะก็เขากลับใจก็ลงมาอยู่หมู่บ้านนี้แล้วเขาก็ทำอ่างน้ำเพื่อจะไปใช้ในการเกษตรกรรมอะไรเงี้ยก็ เมื่อก่อนเห็น พี่แกเล่าให้ฟังว่าตรงนี้มีคนมาเที่ยวเยอะเป็นแรกๆก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะก่อนที่จะเกิดโควิดนะ พอหลังโควิด โรคระบาดโควิดแล้วก็ตรงนี้ก็เลยร้างไม่มีคนร้านอาหารก็ไม่มีคนนี่ป้าที่แกทำร้านอาหารตรงนี้แกก็บอกว่าเนี่ยเพิ่งมาทำได้เดือนสองเดือนนี่เองเพราะว่าไม่มีคนแล้วก็ไม่มีคนเที่ยวแล้วไงก็คือมันก็ถูกปล่อยโทรมอันนี้ก็จะมีแพ ให้เข้าไปนั่งแล้วก็สามารถจะชักแพไปกลางน้ำไปกินตรงไหนของน้ำก็ได้ก็จะมีเชือกลังไว้แล้วก็สาวไปตรงกลางน้ำหรือริมฟาก เกาะฝั่งนู้นอะไรเงี้ยแต่เราก็มาเที่ยวน้องๆเขาก็มา เขาก็พามาเขาก็ดูแลเป็นอย่างดีนะก็เอา เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่น้องๆเขาได้จากอะไรอ่ะบอลอะไรมาเงี้ยเขาก็มาให้ ดูแลคนที่สูงวัยเป็นอย่างดีนะต้องขอขอบคุณน้องๆเขาด้วยเพราะว่าเวลาไปทำกิจกรรมกับน้องๆในกลุ่มจักรยานปั่น ปั่น ปัวเนี่ยเขาก็จะดูแลผู้สูงอายุเป็นอย่างดีนะ เวลาไปกับน้องๆก็จะสนุก เพราะว่า เขาไม่ได้เรื่องเยอะเหมือนกับบางกลุ่มบางพวกอะไรเงี้ยน้องเขาจะน่ารักทุกคนเขาก็จะเอาใจดูแลผู้สูงวัยเนี่ยตลอดนะตลอดเส้นทางเลยนะกินนี่ยังเสร็จยังไม่พอนะแต่ละวันกินไม่ได้เยอะหรอกโอ้โหเบียร์ มันแน่นท้องแต่ว่าก็กินจิบจับจิบจับไป กับน้องๆคุยกันไปนั่นแหละใช่ไหมแต่ว่าพอเราอายุขนาด70แล้วโอ้โหไปกินอะไรมากมายก็ คือลุงวันกินไม่ค่อยเมานะหลังๆนี้นะแต่ว่ามันจะ อิ่ม พออิ่มแล้วลุงวันก็กินไม่ได้แหละอะไรก็ประมาณนี้มันเหมือนกับอาหารเยอะพอเสร็จจากที่อ่างน้ำบ้านอ่างน้ำเขาเรียกอะไรขอนแก่น นะเสร็จแล้วเราก็ ไปดูที่อื่นต่อ แล้วก็สนุกกันไป
วันเดียว คนตัดถึงวันต่อพด
ก็เราจะกลับเส้นทางจาก สันติสุขก็มาเข้าที่ศิลาเพชร แล้วก็จะมาเข้าปัว
พอดีเราก็
อะไรเงี้ยก็นั่นแหละนั่งคุยกับน้องๆไปอะไรไป
ให้พัก พอดีรถจอดมันก็
สนุกสนานเฮฮาไปอย่างนั้นละ
เกรงใจคนมารับ
นี่มากินอีกร้านหนึ่งลุงวันจำไม่ได้ว่าเป็นร้านอะไรนะ แต่ว่า หลงนาน่านโอ้โหก็ขับรถวนก็มีนะที่คนที่เขารู้จักกับน้องๆวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ